เฮ้ย ไงสิตายแล้วมันจะหอดเด้า อันนี้เขาเอิ้นเด้าเอิ้นเด้าเอิ้นเด้า เขาเอิ้นเด้า บักข้านี่เด้าดีให้ดีขาด สะโพกบอกรถบ้านมันมุนมันหรอไหม
ขี่รถตู้มาได้หรอมื่อนี้
เฮ้ยรถเครื่องปั่นไฟกับว่ารถ
มันคือหัว
ฟ้าอะไรมันหนีบอกดีนะมันน่ะ มากไปสัปดาห์ก็สั่น นายเงี้ยหรือมาเลี้ยวเบิ้งเนี่ย
วางตัวรอกันทั้งนี้
นายเฮียนมาอยู่บ่
ถูก ลงที่ดินแล้ว
นางเอกลืม
มุกไหม
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ท่านสิออกปากเบาย่านมีเรื่องเครื่องมอง
ดับหน้าเขาเผลอหรอมาไร
ใจทั้งสองอย่าเต้าหี บุญไว้ให้อายบ้าง
เพื่อนตมผักบอ
มาไล่ฉันบ่อาจเบาท่านสิตกลงเอาผู้ใด นั้นย่านเสียเธอ
เอาไว้ครับสีแล้วเนาะมาไล่
ชีวิตของ
บอกเนี่ยถือโอ้สิตีอีกนะวะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงตีสูงกว่านั้นเดี๋ยวมันถึงน้องจุ๊บแจงเขาตีตรงนั้น
มึงฟังผมว่าบักคำสีโอ้บักคำสี เมื่อเศร้าให้หากูเนี่ย บอกยากบอกซะฟ้ามือใส่จากบาทได้หรอ ฟ้าอะไรมันนี้บอกดีนะมัน
ชีวิตคนล้วนมีค่า พอเวลานอนคิดบ้าง นางสิเบาเจ้าเถือด
มันต้องเด็ดขาดไปเลย
ู คุณทั้งสองอย่าดวนอุ่นกลับเมื่อก่อนอย่าวนทาง
มันไม่กลัวกลัวมันถึงจะทำ
เที่ยวทางยามแต่เพียงคำสิกล่าวพังพูดลา
กลัวพวกเรา
กัน
บ้านได้ไอโอตโม
อีกเกตวันนั้นของหู สีแดงบานสันสูง ก็พองเข้า ชีวา ลวง
เราคือเกียกตมทักแต่คือว่าแย่เนี่ย
เตรียมตั้งต่อล้อคอยพวงดวงชีวันฟังอาคูดอัง อาไม่ชื่นสู่นิรันดร์
เอาท่านถ่ายรูป
ครับ
เด้อ เอ
ไป โทษมาเลยครับ มันคือว่าถือกันเหงือมัน บอกว่าอย่าบอกมันดีอย่าบอกมันดีบักคาไทยรูปมันคือกัน ใช่ละบักคารูปมันหันนี่ บักคานี่คิ้วมันปิง เป็นบางเขียนถึงมึงไปโลกหนองใบม่าน
หมอลำไหมหรือว่า
คือสิมันแท้เหรอ ฟ้าอะไรมันอยู่นี่มาได้ไรมันหนีอย่างนี้เลย
แนวยิงเดี่ยวใช้สองขาก่อนจะตกลงทางใดหญิงนั้นยอมบ่ไง ลูกผู้หญิงยอมมีอายขอเวลาบกี่มืออดไว้บสำโดนดอกให้คุณทั้งสองคนกลับขึ้นเมื่อบานก่อนมาไล่วัฒนเลือกว่าเสียผู้ใดดอกจ้า
เฮ้ยมา
ไล่มาไล่ประตองหล่ออย่างไรดอกไอ้กังวานผู้นี้รู้จักใจมาไล่ดีมาไล่เก่งใจมันได้มันมันเดี๋ยวมาหอดบ้านหอดซองมาไล่แล้วมาไล่ประกาศอะไรมันนี้มันบอเดี๋ยวไอ้สิไล่มันนี้เองมาไล่ เฮ้ย ผู้สาวเขาจะบอกน้ำกันยังมันหนีอยู่
หนีแม่
นาด้านนาทนนะบักเนี่ย
กูก็ว่างั้น
ก่อนสิมาเด่นสาวน่ะมึงมุจักตักน้ำเส้นกระโหลกชะงกดูเงาของสบายนะเงี้ยมึงมีบอกกระจกหา
มันแตกแล้วมื่อนี่
สั้นแล้วบักมันอยากเขาแย่งไรอ่ะ
อ๋อ เปลี่ยนตรงกระท้อกัน
สั้นแล้ว ก่อนสิมาเด่นสาวน่ะซ่องกระจกว่างหนาของแน่
เออ
หนาเงาเสียเรียกอยู่
อย่า
ไผก็สีมากมึงจ้อยกระจ้อยบักฮามึง
เออ
มึงใส่มาสิแตกสุดฟ้า
เฮ้ยมึงด่าเจ้าของ
มึงเอามึงก็สุดเขียว
เขียวสติ
โอ้ยมึงก็บอกกูในอะไร
บอกยังไงมึงพูดเอง
มาไล่ บอกเป็นอย่างมาไล่อีเจ็ดมือน่ะอาจจะมาฟังคำตอบจากปากมาไล่หวังว่ามาไล่คงสิเลือกคนดี